Ducati Clearance Sale ที่ตึกออดี้สาขาประดิษฐ์มนูธรรม ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบแปด มกราคมนี้ คันแรกจะพามาชม Monster เอส พี Monster เอส พี จะมีท่อ Termignoni Slip-On ติดตั้งมาจากโรงงาน พร้อมด้วยโช้คหน้าหลัง Öhlins กันสะบัดมีมาให้ครบ ราคาเต็มอยู่ที่ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท รถ demo คันนี้วิ่งมาประมาณ ห้าพัน กิโล ราคาอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ส่วนลด หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท มีคันเดียวรีบจับจองกันนะครับ ต่อมาจะเป็น Monster เก้าสามเจ็ด ราคาเต็มอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นห้าพัน บาท คันนี้เหลือที่ สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาท ส่วนลด หนึ่งแสน บาท คันนี้สภาพใหม่ๆ เลขไมล์ประมาณ หนึ่งพัน กิโล Monster เก้าสามเจ็ด Demo คันนี้จะมีอยู่หนึ่งคัน รีบจับจองกันนะครับ ฝากกดติดตามที่ Ducati Promotion Bangkok หรือ ไลน์ ไอ ดี บี โอ เอ็กซ์ หกสิบสาม ขอบคุณครับ